น้ำยาขนมจีนสุดเร่งรีบค่ะ วันนี้ได้ปลานิลมาสามตัวนะคะ ก็จะมาทำน้ำยากินนะเพื่อนๆ อันดับแรกก็เอาปลานิลไปต้มเลยค่ะ ใส่เกลือนะคะ ใส่พริก ใส่เอ่อ หอมแดงนะคะ ตะไคร้กระชายนะคะ แล้วก็เอ่อกระเทียมนะ ต้มรวมกันเลย อันนี้เป็นสูตรเร่งรีบค่ะเพื่อนๆนะ หลังจากนั้นก็ตักแยกน้ำนะคะ แล้วก็เอาเครื่องเทศทั้งหลายเลยมาตำมาโขลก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 ให้ละเอียดนะคะ ให้ละเอียดเลยนะ แต่แม่ยุ้ยชอบแบบนี้หยาบๆนะคะ อร่อยดี หลังจากนั้นก็ใส่เนื้อปลาเข้าไปเลยค่ะเพื่อนๆ ตำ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 อีกแล้วค่ะนะ ให้ละเอียดให้ละเอียดให้ละเอียดนะคะ หลังจากนั้นก็ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่เนี่ยค่ะ กะทินะคะ หลังจากนั้นเอาพริกแกงที่เราโขลกเมื่อกี้นะคะ มาผัดจนหอมเลยค่ะเพื่อนๆ ผัดให้หอมนะ ให้พริกแกงสุกนะคะ เวลาเรารับประทานมันจะได้ไม่ปวดท้องนะคะ ไม่ท้องเสียนะคะ ผัดจนสุกนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำที่เราต้มปลาเมื่อกี้ที่เราแยกไว้นะคะ มาเทใส่ค่ะเพื่อนๆ เทใส่แล้วก็ต้มให้เดือดเลยนะคะ อ่าแม่ยุยังไม่ได้เทนะ รอแป๊บหนึ่งพริกแกงน่าจะยังไม่สุกเนาะ <laughs> พริกแกงน่าจะยังไม่สุก อ่า พอสุกแล้วเราก็เทน้ำค่ะเพื่อนๆ เทน้ำไปเลยจ้ะ แล้วเราก็โคลยโคลยโคลยนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้มสักแป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นก่อนจะปิดเตานะ เราก็เอากะทิที่เหลือมาใส่ได้เลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสให้เรียบร้อย ชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นไปเลยจ้า หลังจากนั้นก็ใส่นี่ค่ะ ความหอม เอ่อ ใบมะกรูด และก็ต้นหอมโรยหน้านะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า